ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ มาฝึกหมาน้อยครับผม ออกงานจริงครับ นี่ครับอยู่ในสวนเจ้าของแล้วครับผม นะในสวนเจ้าของ นี่ฮะ ครับเป็น หนูทองขาวนะครับผม นี่ฮะหนูทองขาว <coughs> นี่ฮะหนูทองขาว เมดละตี้ครับ เมดไปเถอะ ครับหลังจากที่เฮา เฮ็ดให้เขารู้จัก นะครับรู้จักหนูนะฮะ ก็ พาเขาออกมา เทศงานครับ <coughs> ครับพอได้อยู่เด้ครับผมกัดซอยกันอยู่ หนู กันตายแล้วสิบ่กัดครับ หมาซุมนี้ตายแล้วสิบ่ค่อยกัด <coughs> นะฮะส่วนมากกัดตายแล้วก็ ย่างหนีแล้วก็เกียกเล่นนะครับ เป็นหนูผูครับ หมดไปเถอะ หมดไปนี่ <coughs> หมดแล้วครับ พอดีเพิ่นไปดมแล้วก็ ขวดครับบ่ยอมหนีผมก็เลยเอาไม้ไผ่ออกมาครับผม ก็เลยมีอยู่ หนึ่งโตครับ <coughs> นะฮะมึง ก็เห็นแล้วบ่ค่อยพลาดครับ นะคอยฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม นะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนหลายนี่ นะครับคัน บ่รู้จักนี่นะครับกะ ส่วน หมาน้อยนี่เขาสิกินนะครับผมแต่ว่าคันฝึกบ่ให้กินนี่เขาก็สิกัดนะฮะ ครับ ใหญ่จนชั่วฮะพอใหญ่ใหญ่ชั่วแล้วเขาก็ นอนเฝ้าเด้ครับประเทศนี้ นะครับ เบิ่งครับ ก็เอาควายมาล่ามนำครับผม นะควายมาล่ามนำ นะปีนี้ก็ <coughs> ได้สองตัวครับ ลูกเบิ่มพันล้านกับ ลูกเก้าเจริญครับผม แม่เผือกนี่จะเป็นลูกเก้าเจริญครับ ส่วนแม่ดำ ที่ได้ ตัวผู้ครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับ ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม นะเป็นแนวทางครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ